สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ไร้สังกัดดังซึ้งครับพี่น้อง อ่ะ เอส เค ศูนย์สี่ห้า หรือว่าเจ้าสมพงษ์ อ่ามาทำอะไรแถวนี้ เนี่ยตรงนี้หรือว่าเขาจะขุดสระลูกนี้หรือเปล่า นะ เขาจะขุดสระลูกนี้หรือเปล่าเนี่ย เอ๊จานโอว่าไงจานโอ ทำไมมาถึงนี่ จอดเนี่ย ฮะ โอ้ งัดดินแข็งอะพี่น้อง ตรงนี้นี่ขุดร่องเพื่อ ขุดร่องทำไมจานโอนี่ทำทางหรือเปล่า ตรงนี้กำลังตัดต้นไม้อยู่นะครับน่าจะจัดการสระลูกนี้ฮะ สระลูกด้านล่างนะ อยู่กับเจ้าสมพงษ์ครับพี่น้องครับ เอ น่าจะขุดสระโบลูกอ่าลูกข้างบ้านอ่าของโทหนึ่งเลยนะครับตรงนี้อยู่ติดบ้านโทหนึ่งเลยนะตรงนี้นะ จันโอปิดทำไมเนี่ย เอส เค ศูนย์สี่ห้า ครับหรือเรียกติดปากว่าเจ้าสมพงษ์ครับ เขามีชื่อด้านหน้ารถนะพี่น้อง โอ้ขุดดินแข็ง ดูครับ ดินนี่แข็งโป๊กเลยนะ ขุดทำอะไรตรงนี้อ่ะ โอ้ควันออกคิ้วเลยฮะ ตรงนี้ก็ไล่ตัดไม้อยู่นะครับ ตัดไม้อ่าออกอ่าจากอ่าบ่อนะ ที่ ทางด้านทีมงาน อ่าจะขุดนะครับ ไม่รู้ว่าจะเริ่มขุดหรือว่าเริ่มแล้วไม่รู้นะครับแต่ว่ามีน้ำ อ่าน้ำอยู่ในบ่อเยอะอยู่นะฮะ น้ำอยู่ในบ่อต้องอ่าสูบน้ำออกให้หมดก่อนครับถึงจะเจาะด้านล่างได้นะตรงนี้ สระก็อยู่ประมาณน่าจะสองถึงสามไร่นะ สองถึงสามไร่ประมาณนี้นะครับ จันโออยู่คนเดียวหรือเปล่าโอ้ฝุ่นฝุ่น ไม่รู้ว่าขึ้นมาทำอะไรเนี่ยเจาะร่องให้น้ำมันลงไปตรงนี้ไหม กั้นน้ำหรือเปล่านะ เวลาฝนตกน้ำมันจะได้วิ่งออกลงไปอ่าอ่า ฝั่งนี้ครับไม่ให้มันลงบ่อหรือเปล่า โอ้เจอดินแข็งครับเจ้าสมพงษ์ น่าจะเจาะเป็นร่องน้ำนะครับกันน้ำไว้ที่เชื่อเพื่อที่จะลงสระเพราะว่าถ้าฝนตกนี่ลงสระแน่นอนครับ ถ้าไม่ปิดกั้นน้ำไว้ ผมคิดว่านะฮะ เพราะว่าฝั่งโน้นก็เริ่มที่จะเจาะให้มันมันลงไปด้านล่างแล้ว ตรงนี้เป็นป่าครับกิ่งไม้เยอะต้องตัดไม้ออกก่อน แล้วก็ทำการอ่าซ่อมแซมสระลูกนี้แหละ อ่าประมาณสามไร่ได้เนาะ สองถึงสามไร่อ่ะประมาณได้ครับสามไร่นะ ประมาณนะครับ คนขับน่าจะเป็นจันโอนะฮะ แต่ว่าเรามาเมื่อกี้มองไม่เห็นนะครับหรือว่าอยู่ในรถหรือเปล่า น่าจะเดินเพิ่งเดินขึ้นมาด้านบนนะ เพราะเมื่อเช้านี้เห็นอยู่ในสระอยู่เลยนะครับ อ่าหลังจากที่อ่าไปลุยงานมาที่จากสายโทสิบสองโทสิบสามนะ อ่าเจ้าสมพงษ์ก็ได้ย้ายกลับเข้ามาสู่คืนถิ่นนะครับหมายถึงว่ามาอยู่บ้านนะ หลังจากไปช่วยงานเสี่ยหมูมานะครับ อ่ะ ก็น่าจะมาลงงานสระลูกนี้เลย เอ๊ ไม่ค่อยเร่งเครื่องหรือเปล่าครับ เสียงผมว่าเสียงมันเบาไปนะ น่าจะอ่าเร่งเครื่องแบบไม่ค่อยแรงเท่าไหร่โอ้ฝุ่นครับ อืม เอนิ่มเหลือเกิน เจ้าสมพงษ์ทำไมนิ่มเหลือเกิน น่าจะใช่นะพี่น้องน่าจะเร่งเครื่องไม่ไม่แรงเกินไปนะครับ เอาพอดีพอดีนะครับเพราะว่าดูอ่า การขับแล้วน่าจะประมาณนั้นนะพี่น้องนะ น่าจะขุดร่องครับสระลูกนี้ก็เดี๋ยวเรามารอติดตามนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามให้ดูเรื่อยๆนะครับที่ว่าถ้าถ้าได้ลงสระงานนี้นะ แต่ว่ามองไปแล้วก็น่าจะลงนะครับน่าจะลงคิดว่านะฮะมองดูสภาพไปแล้วเพราะว่าเปิดน้ำออกหมดแล้วนะ สระด้านล่างครับเนี่ยสระลูกนี้ด้านล่างนะเปิดเปิดน้ำออกเรียบร้อยแล้ว อ่าเหลือที่จะ อ่าสูบให้มันแห้งเลย เหลือที่จะสูบให้มัน อ่าเพื่อที่จะลงไปเอาดินด้านล่างได้นะครับเดี๋ยวรอติดตามงานนี้มีลั่นแน่นอนครับ อ่าถ้าขุดสระลูกนี้นะมีลั่นแน่นอน เจอดินแข็งครับเจ้าสมพงษ์แข็งมากเลยดินเนี่ย เพราะว่าน่าจะถมมานานแล้ว เนี่ย แข็งโป๊กเลยเนี่ย โอ้ควันออกขโมงเลย อ่าครับพี่น้องก็รอติดตามพี่น้องรอติดตามถ้า อ่าเขาเจ้าสมพงษ์ลงสระลูกนี้นะฮะ นี่ครับใกล้ๆบ้านเลยครับอยู่ติดบ้านเลย นี่ฮะเราก็เข้ามาจนค่ำเขาจะน่าจะเลิกงานนะพี่น้องตอนนี้ก็เวลาก็ใกล้เคียงแล้ว ก็น่าจะอ่าอยู่ติดบ้านก็น่าจะอ่าไป ไปมาไม่ยากครับจอดรถทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะสำหรับเจ้าสมพงษ์นะครับ เจอดินแข็งครับพี่น้องโอ้ยควันขโมงเหมือนกันนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็อ่ารอติดตามครับสระลูกนี้ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ